โหลดเข้ามาในแมปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับโรงงานผลิตอาวุธวันนี้เราก็จะมาล่าผู้รอดชีวิตกันนะคะ ปาหอกไป มีหูขึ้นอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า เอ้านั่นไง พุ่งไปค่ะอุ้ยไม่โดนโดนไหม ไม่โดนพังไม้ไปก่อนหนึ่งที มียึกยัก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 ทำอะไรหรอรีบไปสิ ข้ามตามไปสิคะ ปาหอกไปค่ะ บึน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 ยังไงเข้าไปข้างใน ดึงกลับขึ้นมาสิคะอ๋ออยู่กันสองคน น้ำหอมเอาน้ำหอมก่อนละกันเอา skill ค่ะไม่ไล่หรอก นักแต่งเพลงไปไหนแล้วเนี่ยไหนผู้ชายฉันไปไหนแล้ว ก็ว่ายน้ำตามรอยเท้าต่อสิคะรออะไร เดี๋ยวก่อนสิรอเกสก่อนเกสไม่น่ารักตรงไหนหรอทำไมต้องวิ่งหนี ดักไม้หรือเปล่าวะโอ้ข้ามกำแพงไปแล้วหนีเก่ง ข้ามอีกข้ามเก่งนี่แน่แม่ดึงน้ำกลับขึ้นมาค่ะโดนแน่โดนแน่ยังไงก็โดนแน่อ้าว โดนไปหนึ่ง step เป็นไงคะพี่เสาไหมคะปลายหอกหนูนี่มันคมน้ำหอมเดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เจอตัวแล้วค่ะหนักตัวดี นี่เกสจะล้อมหนีไม่พ้นวงน้ำของเกสหรอก อยู่ไหนอยู่ไหนยังไงต้องโดนยังไงก็ต้องโดนนี่ วิ่งจนจุดขาดเลยหรอคะพี่ จับหิ้วขึ้นมาค่ะ หนูจะพาไปนั่งค่ะเดี๋ยวตีวาร์ปอีแมลงสาบก่อน นี่แน่ เกะกะลูกตาต้องตีไปค่ะเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาค่ะ มานั่งไปเลยค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะยำให้กินนะคะยำซีฟู้ดกินไหมเอ่ย และเสียงใครปั่นตอกแตกตอกแตกที่นั่นอ๋อน้ำหอม อ้าวจิตรกรจะมาช่วยเพื่อนหรอ ยากหน่อยนะแถวนี้เราคุมค่ะล้อมน้ำไปค่ะ อย่าเข้ามานะ ยังน้ำหอมยังปั่นอยู่หรือเปล่าเนี่ยไปดูสิไม่ปั่นแล้วอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่หรอจะมาแซบเพื่อนหรอ ดึงหอกกลับมาสวยๆตีอ่ะไม่โดน งานโดนแน่ <laughs> น้ำหอมก็โดนด้วยหรอขึ้นมาค่ะเดี๋ยวหนูจะพาไปนั่งนะคะอยู่นิ่งๆค่ะไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นไปนั่งค่ะเดี๋ยวหนูจะยำให้กินนะคะ เดี๋ยวหนูจะยำตะไคร่น้ำจากเครื่องประดับหนูให้กินค่ะเขียวปี่เลยอี ปากไปเลยค่ะล้อมล้อมน้ำล้อมน้ำเอาติด เสียวยังไงต่อค่ะพี่จิตรกรเอามาช่วยเพื่อนไวจังเลยพุ่งไปค่ะเอาไม่โดน จวกเข้าให้หนึ่งทีเป็นหวาน รอด้วยค่ะ แหมดักพับไม้หรอไม่ได้หรอกนะหนูเห็น เอาค่ะน้ำหอมหนูก็เอาค่ะช่วงเนี้ย จะไปในหรอไม่หนูตีดีๆอะตีโดนตัวเดิม บล็อกกันเก่งนักใช่ไหม เดี๋ยวขอล้อมน้ำก่อน ดึงกลับมาค่ะน้ำหอมไม่ต้องปั่น เจอตัวแล้วหล่อด้วยค่ะบุนบุนบุนไปตอแหลกันค่ะ ยังไงดึงกลับมาสิคะอุ้ยข้ามเก่งลูกอีข้าม ต้องโดนแล้วแหละจุดนี้ต้องโดนแล้วแหละ อาจารย์เอ๋จะไปไหนคะชึบนี่แน่ โอ้โหได้แล้วค่ะหนึ่งตัว ไหนไปดูซิมีใครตัวลาดหรือเปล่าอ๋อไม่มีงั้นพังรูอีแมลงสาบก่อนค่ะหนึ่ง โอเคมาค่ะพี่ได้แล้วค่ะหนึ่งตัวเดี๋ยวจะพานไปนั่งก่อนนะคะ จิกวิกอันงอกๆขึ้นมาค่ะโอเคค่ะเก้าอี้ตรงนั้นยกให้คุณค่ะ นั่งเก้าอี้จรวดไปเลยค่ะไปรอหนูที่คฤหาสน์นะ ใครจะเป็นศพรายต่อไป ใครอ๋อจิตรกรไม่ค่อยอยากไล่เลย เดี๋ยวไปดูข้างล่างเหมือนได้ยินเสียงเปิดกล่องก็แก๊ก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  จะเอน้ำหอมบิงไปค่ะตุ๊บนี่แน่ช็อกสุดขีดไปเลยสิคะอย่ามามั่นอย่ามามั่น นั่งลงไปค่ะเดี๋ยวนี้เป็นล่าต่อก่อนนะคะน้ำหอมปลาหอกไปค่ะล้อมน้ำไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ ยิ่งล้อมไม่ค่อยเก่งอะห้องใต้ดินนะ จึบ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 หูขึ้นหูขึ้นจิตรกรทำอะไรเอ่ย โอ้ยดึงน้ำกลับมาก็ไม่โดนเลยค่ะ โอ้ยว้าว โอ้ยปุ่มค้างปุ่มค้างอะ จังหวะนี้โดนแน่ไม่ให้รอดหรอกค่ะ ยังไงต่อคะ กำหมัดแล้วนะ แล้วน้ำหอมจะหลุดไหมเนี่ยถึงไหนตอนไหนแล้วเนี่ย ดูหน้าต่างไปแล้วดีนะยังไม่ไปไกล เดี๋ยวเปลี่ยนทางตรงโน้นมีรูปภาพ ไปไหนแล้วน้ำหอมไปตอนไหนกันค่ะ ติด ปุ่มค้างปุ่มค้าง คิดว่าจะหนีรอดงั้นเหรอชีวิตของเจ้านะ มันอยู่ในมือข้าแล้ว จวกไปเลยสิคะ ไว้แต่เล่วเหลือเครื่องเดียวเศร้าถอดไม่สูเศร้าถอด เศร้าถอดรหัสก่อนอีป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 ีไปก่อนนะ นั่งกระแทกไปเลยค่ะนี่ สะบัด เดี๋ยวขอทำการล้อมน้ำแป๊บ ซึบ เอ๊ะนั่นมีคนมาช่วยเห็นนะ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  เข้ารูแมลงสาบต่อไปอ๋อเพชรเจ็บ เพชรจะตาม อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวเครื่องนี้ก็จะเสร็จแล้ว ขอแบบ เอาแผลอีเก๋ก่อนอีนี่มันร้ายนะ ตีมาเลยค่ะจ้วก แม้น้ำหอมฉันให้โอกาสแกหนีแล้วนะแกทำไมไม่หนีในเมื่อแกมีโอกาสแล้วแกไม่หนีงั้นแกก็ตายไปซะ เดี๋ยวแม่เอาเครื่องก่อนเครื่องมันเสียงดังแล้วเอาเครื่องก่อนเอาเครื่องก่อนเถอะน้ำหอมเดี๋ยวปล่อยไปก่อนเครื่องจุดมานี่แบบชิบหายไววอดตรงโน้นก็มีคนปั่นใครเอ่ย ตรงนี้ก็มีอีกใคร อีเก๋ นี่อีกแล้วเหรอ จะเอาใช่ปะจะเอากับแม่ใช่ปะไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย จิกกะโหลกอันสีม่วงขึ้นมา แล้วก็พาไปนั่งแบบสวยๆเดี๋ยวโซนน้ำก่อน เหมือนจิตรกรยังอยู่ตรงที่เดิม ขอโซนน้ำแป๊บ ไว้ใจไม่ได้นะไอ้พวกนี้มันชอบมาแอบแซบ ฮะนั่นไงน้ำหอมพูดยังไม่ทันได้ขาดคำ เช็คเครื่องก่อนใกล้ยังอ๋ออีกนิดเดียวรอก่อนรอก่อนรอก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆเราอย่ารีบเราอย่ารีบเดี๋ยวเราแพ้ล้อมน้ำไว้ก่อน เข้ามาสิเข้ามาสิน้ำหอมเข้ามาสิ พังเครื่องไปเลยสิคะ ยื้อเวลาไปก่อนนิดนึง ช่วยกันเก่งนักบวช ตอนนี้แหละ ถึงคาตายของเจ้าแล้วพุ่งไปค่ะฟุบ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  โอ้ยเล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 ย นี่ไงไปก่อนตบไปหนึ่งที รอบนี้อีเก๋ขึ้นสวรรค์แล้วสิอ๋อไม่ตกนรกค่ะ ไปค่ะจิกหัวอันสีม่วงไปนั่งที่เก้าอี้ นั่งไปค่ะ จุดเครื่องพอดีตาแดงแม่มาแล้วค่ะ น้ำหอมจะไปไหนรอด้วยไปตอแหลกันค่ะ มีข้ามหน้าต่างมีข้ามหน้าต่างข้ามไหมข้ามไหม ข้ามเอาสปีนไปแบบหวานๆยังไงจ๊ะไม่ต้องหนีจ้ายังไงวันนี้ก็เป็นวันตายของเจ้าค่ะนี่ ตบไปแบบสวยๆจิกวิกขึ้นมาแม่จะพาไปนั่ง เอาเก้าอี้อยู่ไกลไป เอาห้องใต้ดินก่อนเลยละกัน ไปที่โน่นสงสัยจะไม่ทันสงสัยจะหลุด อันนี้ก็ดิ้นจังเลยเนี่ยนั่งไปค่ะ นี่ สวย อ่ะ จบแยกปิดคลิป ตาแดงน่ากลัวมากแม่